ขออนุญาตขายดี 1 วันนะครับทุกคนฮะนี่ครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สามารถขายได้ตลอดทั้งปีนะครับฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนนะทุกคนเนาะสามารถขายได้ทุกฤดูนะครับปลาหมึกย่างนะทุกคนนะพลังของไม้10 บาทนะครับแต่ละท่านดูครับลูกค้าหยิบทีคน 5 ไม้ 8 ไม้ 10 ไม้ฮะทุกคนฮะนะครับขายไม้10 บาท 20 บาทจนถึง 100 บาทนะครับทุกคนฮะสร้างรายได้หลักพันให้ผมเงินเดือนหลักแสนให้ผมได้ทุกเดือนนะครับทุกคนฮะนี่ครับจากอาชีพนี้นะครับผมถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube ทุกอย่างนะครับวิธีการทำปลาหมึกรับมาจากที่ไหนเข้าไปศึกษาในช่อง YouTube กันเอาเองนะครับชื่อช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับในเรื่องของวิธีการทำปลาหมึกนะครับนี่ครับขออนุญาตขายดี1วันนะทุกคนนะครับอาชีพค้าขายมันมีวันขายดีและขายไม่ดีนะฮะทุกคนนะเนี่ยครับนี่ครับวันขายดีก็ได้กำไรเยอะเนาะทุกคนเนาะวันขายไม่ดีก็ได้กำไรน้อยแค่นั้นเนาะทุกคนเนาะนะครับนี่ครับนี่โอ้โหดูครับแต่ละชุดมาฮะทุกคนนะเนี่ยครับพลังของไม้10 บาท 20 บาทชุดละ100ชุดละ80ทุกคนนะวันนี้วันที่31นะครับ31 มีนาคมนะครับทุกคนนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิ้นเดือนด้วยนะทุกคนนะขายดีมากนะครับเนี่ยครับนี่ปลาหมึกย่างไม้10 บาทเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับวันนี้ขออนุญาตขายดี1วันนะครับ <laughs> ผมขายมา11 ปีแล้วนะครับแล้วถ่ายทอดฟรีๆนะครับ สำหรับอาชีพนี้ในช่อง YouTube นะครับเจ้าแรกนะครับของประเทศไทยนะทุกคนนะครับ ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงนะครับ11 ปีนะครับลองเข้าไปศึกษาวิธีการทำดูนะทุกคนนะครับวิธีการทำปลาหมึกสอนฟรีทุกอย่างครับดูลูกค้าลุมซื้อครับเนี่ยครับนี่ครับถ้าเป็นวันขายดีนะจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะนะครับยอดที100นะเห็นไหมฮะเนี่ยครับลูกค้าซื้อดูเดี๋ยวดูลูกค้าหยิบนะทุกคนนะครับเนี่ยครับ นี่70นะครับ50 70นะครับดูครับ โอ้โหเนี่ยครับพลังของไม้10 บาทให้ทุกคนนะนี่ครับ นี่ครับขายปลาหมึกย่างครับไข่ผมขายไม้20 บาทนะครับไข่แท่งผมขายไม้20 บาทนะครับทำเองนะครับใช้ไข่ปลาหมึกอาเจนและไข่ขาวชมพูผสมกันนะครับทำเองใส่แค่50 กรัมนะครับวิธีการทำอยู่ในช่อง YouTube หมดทุกอย่างนะครับทุกคนนะอยู่ในช่อง YouTube หมดทุกอย่างนะครับโอ้โหดูสิครับเนี่ยทุกคนฮะนะครับ บนเตานี้ก็เป็น 200-300 มั้งเนี่ยฮะทุกท่านฮะนะครับลองดูนะทุกคนนะเราไม่รู้ว่าเราจะสำเร็จกับอาชีพไหนนะครับไม่มีใครทำสำเร็จตั้งแต่อาชีพแรกๆหรอกนะทุกคนนะครับ ไม่มีใครทำสำเร็จตั้งแต่อาชีพแรกๆหรอกไม่มีใครรวยไวนะไม่มีใครสำเร็จไวนะขนาดต้นไม้ก็ยังต้องปลูกเนาะทุกคนเนาะต้องปลูกให้มันเติบโตนะครับการค้าการขายก็เหมือนกันนะครับนี่โอ้โหดูครับนี่ครับนี่ครับผมขายไม่สนเศรษฐกิจนะครับทุกคนฮะนะครับ ที่ไหนมีคนผมขายหมดนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นตลาดประจำนะครับทุกคนนะนี่ครับ โอ้โหดูทุกท่านนะพลังของไม้10 บาทฮะนี่ครับนี่นะครับอย่ามาหวังรวยกับอาชีพขายปลาหมึกย่างนะทุกคนเนาะนะครับ ถามว่ารวยได้ไหมมันรวยได้นะครับทุกคนนะครับ แต่ทุกทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะการค้าการขายมันมีความเสี่ยงหมดแหละนะแต่ผมว่ามันเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วล่ะนะเพียงแค่ทุกท่านมือใหม่ที่เริ่มต้นนะมีเงินสัก700-800ก็ลองไปซื้อ ปลาหมึกจากแมคโครมาสัก 4-5 กิโลลองเสียบดูก่อนก็ได้นะทุกคนเนาะนะครับลองเสียบดูก่อนนะซื้อเตาฮังโล่เล็กๆมาย่างขายดูหน้าบ้านดูก่อนก็ได้นะครับง่ายมากทุกคนนะวิธีทำก็อยู่ในช่อง YouTube ท่านไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายทุกคนเนาะนะครับคนเราไม่ใช่ว่าจะทำอาชีพเดียวแล้วสำเร็จนะครับทุกคนนะครับมันอยู่ที่น้ำอดน้ำทนของคนด้วยนะอาชีพค้าขายยิ่งไปใหญ่ทุกคนเนาะคนอดทนได้อดทนรอได้ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่เสื้อผ้าแถวตลาดนัดเขาขายไม่ค่อยได้กันเนาะทุกคนเนาะนะครับ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเนาะทุกคนเนาะของบางอย่างมันซื้อออนไลน์ได้นะครับเนาะ พยายามนะครับเวลาค้าขายผมมีเทคนิคอย่างเดียวให้อย่างหนึ่งแหละนะครับทำของดีมีคุณภาพให้ลูกค้าให้ทุกคนนะครับทำของดีมีคุณภาพให้ลูกค้าครับนะครับ อย่างน้ำจิ้มเนี่ยผมทำสดใหม่ทุกวันเลยนะครับมะนาวแพงแค่ไหนผมใช้มะนาวแท้นะทุกคนนะครับในยุคที่มะนาวแพงแบบนี้ผมยังใช้มะนาวแท้ให้ลูกค้าผมนะครับในการขายปลาหมึกนะผมไม่ใช้มะนาวขวดไม่ใช้มะนาวเทียมนะครับ มะนาวกิโลเป็นร้อยผมก็ใช้มะนาวนะครับทุกคนนะครับผมทำของดีมีคุณภาพให้ลูกค้าผมได้ทานนะไม่งั้นผมอยู่มันไม่ได้หรอกฮะทุกคนนะจะ12 ปีแล้วนะครับทุกคนฮะนะครับ ลูกค้าก็อุดหนุนมาประมาณ12 ปีนะครับนะครับทุกคนนะเป็นงานวัดตลาดนัดถนนคนเดินนะครับผมขายหมดเนาะทุกคนเนาะนะครับผมขายหมดนะครับ ผมไม่เคยอายนะว่าผมจะขายของงานวัดขายตลาดนั้นทุกคนนะผมมีรายได้มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมอยู่สุขสบายไม่เป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วฮะทุกคนนะครับมีเงินเก็บเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่นะครับจากการทำอาชีพนี้นะทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าผมทำได้คนเดียวนะมีลูกศิษย์ผมหลายๆท่านมากนะทุกคนนะที่เขาทำได้กันนะครับทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องขายดีแบบผมหรอกนะครับทุกคนนะผมไม่ได้ขายดีนะยอดขายของผมก็วัน5 6 7 พันนี่แหละทุกคนนะบางวันฟุกก็หมื่นกว่าบาทนะทุกคนเนาะสมมุติว่าขาย2ที่ก็หมื่นกว่าบาทแค่นั้นเองเนาะทุกคนเนาะนะครับวัน5 6 พัน5 6 พันเนี่ยแค่นี้ผมก็อยู่ได้นะกำไรวัน 3,000นะครับแค่นั้นแหละเนาะทุกคนเนาะนะครับรวมค่าหักค่าฐานแล้วนะครับทุกคนนะครับนี่ครับทุกคนฮะโอ้ยดูครับพลังของไม้10 บาทนะทุกท่านนะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับวิธีการทำอยู่ในช่อง YouTube นะครับนี่ครับขออนุญาตขายดี1วันนะครับนี่โอ้โหดูวันขายดีของผมนี่ยอดนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับผมขายนะครับปลาหมึกวันก็วัน 2-3 ลังโฟมอ่ะทุกคนฮะนะครับปลาหมึกอาเจนผมทำวัน30ตัวนะครับทุกคนนะผมทำขายวันประมาณ30ตัวเนาะทุกคนเนาะบางวันก็ขายหมดบางวันก็ขายไม่หมดเนาะทุกคนเนาะขายตัว80 ถึง 100 บาทก็แค่ปลาหมึกอาเจนยัดไข่ผมก็ปาไปเกือบ 3,000 แล้วนะครับไข่ผมขายวัน6 ถึง 8 กิโลนะไข่ก็โหวันหนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะทุกคนเนาะแล้วอีกชิ้นส่วนที่ย่อยอีกเนาะทุกคนเนาะนะครับไม้10 บาท20 บาทเนี่ยทุกคนโอ้โหดูทุกท่านนะมาอีกแล้วครับปีกเนี่ยชุด10 กว่าไม้12 ไม้10 ไม้นะทุกคนฮะเนี่ยครับพลังของไม้10 บาทปีกค้างปลาหมึกเนี่ยผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับเข้าไปศึกษาในช่อง YouTube กันเอาเองนะทุกคนนะครับโอ้โหวันนี้โอกาสร้อนมากนะทุกคนนะอากาศร้อนนะครับเป็นหนึ่งอาชีพที่ขายได้ตลอดชีพนะครับฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนนะครับทดลองจนกว่าจะเจออาชีพที่ใช่ทุกคนนะบางคนขายดีย่างปลาหมึกมามันร้อนแบบนี้เขาก็ไม่เอาทุกคนฮะนะครับ นะครับลองเสี่ยงดูเนาะลองเสี่ยงดูนะครับ นะครับความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าเราจะสำเร็จไวขนาดนั้นนะทุกคนนะครับมันคือการเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ นะครับถ้าท่านเจออาชีพที่ใช่แล้วมันเลี้ยงตัวเองได้นั่นแหละท่านจะหยุดอยู่ตรงนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆที่กำลังสู้ชีวิตกำลังมองหาอาชีพอยู่เนาะทุกคนเนาะอาชีพนี้ผมถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปศึกษาวิธีการทำกันเอาเองนะครับทุกคนฮะ นี่โอ้โหดูครับ